ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้ง
สวัสดีครับ ผมนายคำพองพลพัวเป็นวิทยากรศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนานะครับ ของบ้านห้วยกอกตำบลโพธิไพศาลอำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร เมื่อนี้ผมสิพามาเบิ่ง โคกหนองนาที่ได้เฮ็ดมาปีหนึ่งแล้วว่ามันเปลี่ยนแปลงแบบใดแน่ ว่ามันมีความแตกต่างจากดินที่มัน เคยแห้งเคยแล้ง ว่ามันสิ มีความเขียวความงามความเปลี่ยนแปลงจากดินที่แห้งๆ กระแดงว่ามันสิเป็นแบบใด นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเลย วันนี้ผมจะมาแนะนำเด้อแปลงพืชผักก็ได้นี่คือถั่วฝักยาวครับ ผมสิเฮ็ดไว้หลาย พืชตัวนี้มันก็คือเว้าแหละเนาะมันก็อยากห่วยแหละเพราะว่าช่วงที่มันงามๆก็ แบบบ่ได้มาทายบ่ได้มาหยังมันก็ธรรมดาแล้วมันเฒ่าแล้ว ผมก็เฮ็ดปลูกพอได้ขายครับขาย พอได้ใส่ค่าฟืนค่าไฟที่ช่วงหน้าแล้งผมก็ต้องใช้ไฟในการ โหดมัน ใช้ยงใช้ยางผมก็ลงไดน้ำลงหยังก็ต้องหดแล้วข้างในก็คือมะเขือครับมีเขือมีข่า ครับพ่อได้กินนี่ละเพราะว่ามันนั่งเริ่มต้นนี่ก็ปีหนึ่งอยู่ นะปีหนึ่งอยู่มันยังท่านขยับขยายไปเร็วบ่ได้ ข่าก็ค่อยๆสิขยายไปเรื่อยๆหลังจากที่มันหลายขึ้นก็สิเอาไปขายครับ ขายได้มาพ่อได้ใส่ใจนี่แหละตอนแรกก็บ่ทันได้อ่านขายดอกเอามากินซะก่อน มากินซะก่อนพ่อเฮาบ่ได้ซื้อคนนี่แหละ พ่อบ่ได้ซื้อคนพ่อ นั้นพ่ออยากหยังก็พ่อได้กินต้นไม้ต้นไรก็ปลูกหลายอยู่ดอกแต่ว่ามันก็คือต้นไม้มันเป็นพืชระยะยาวเฮาสิไปรอกินหมากไม้หมากไรตอนบัก4-5 ปี6 ปีมันก็ถาบ่ได้เฮาก็ต้องปลูกพืชผักพวกนี้ กินไปซะก่อน กินไปพ่อได้เหลือกินเฮาก็จะแจกคนเฮาก็แจกไป จะขายเฮาก็ขาย พ่อได้ค่าฟืนค่าไฟ นี่สิได้กิมจูกระดกขนาดนี่ นี่ละหมากเต็มอยู่ นี่หมากเพิ่นก็ได้เต็มอยู่ดกโพด แต่ตัวนี้ก็บักทั่วครับตัวมันเฒ่าแล้วนี่ผมก็เริ่มตัดออกบาดนี้ผมสิลงแปลงไหมผมถ่ายดินแห้งนี่ฝนมันตกโพดนี่ ฝนมันตกหลายหญ้าก็พ่อหญ้านี่ ฝนมันตกหลายดินมันชุ่มดินมันเปียกดินมันเย็น ผมก็สิล่อมาพรวนดินให้ดินมันแห้งๆแล้วก็สิลงทั่วต่อไปลงทั่วลงหมกแตงครับตัวนี้ก็ส่วนตัวนี้คือตะไคร้ครับตะไคร้ก็หลายอยู่ดอกแต่ว่าตอนนึงแหละมันหลายผมก็เลยขายไปแน่ ขายไปแน่พ่อค้าเขาสิเขามาซื้อเอง ซื้อผมก็ให้เขาเอาไปหมดเลยเนี่ยบ้านนี้ก็สิเริ่มขยายออกไหม ขยายออกไหมก็สิบ่หลายดอกครับเพราะว่าบักพร้าวมันก็เริ่มอันนี้ก็เป็นข้องใส่ไก่นะครับเนาะในข้องใส่ไก่นี่ก็มีปลาก็หลายแนวที่ดอกเอามาเลี้ยงไว้ก็ได้ก็มีปลาตะเพียน ปลาตะเพียนแน่ปลานิ่นแน่ปลานวลจันทร์มื้อนี้แหละเอามาปล่อยก็ เอาไว้ถ้ากินยามมัน แรงมันแห้งครับเอาไว้ถ้ากินยามนั้นว่าเดี๋ยวหามันไปก็หามันไปหาพุ่นแหละมันก็ทะลุออกไปหา กระตัวให้หน้าพุ่นละให้หน้าพุ่นให้นี่ก็เป็นบักพร้าวตามคอกใส่ไก่นี่ เป็นแนวไปบักพร้าวก็ได้ตามคอกใส่ไก่อยู่ทั่วหมดแหละ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพืชผัก เป็นพืชผักเนี่ย เป็นบักทั่ว บักแตงบ่ได้ลงบักแตงกัน แต่ว่าบ่รู้ว่าสิลงได้บ่เพราะว่ามันดินมันจะเย็นแล้วมันบ่มีความอบอ้าวนี่ย่านมันบ่ค่อยงามย่านแมงย่านศัตรูพืชหลาย ไล่ไปพูดแหละครับ ยาว ทั่วมื้อนี้ตัวเก่าที่มันพอมีผลผลิตได้อยู่ก็บ่ทันได้โละมันนี่ บ่ทันได้โละมันนี่ยังใช้ได้อยู่นี่หมากมันก็ยังยาวอยู่ หมากก็ยังยาวก็พอขายได้อยู่ ก็บ่อยากก็บ่อยากแล้วมันกินดู นี่มันกินดูแล้วนี่บักพริกพวกนี้ครับ บักพริกพวกนี้มันก็งามใหญ่หน่วยใหญ่นำกันกับบักพร้าว บักพร้าวหลังจากบักพร้าวมันใหญ่ขึ้นมาแล้วกล้วยก็สิเริ่มเฒ่าเริ่มแก่ไปเขาก็ทำการเอากล้วยออก ฝั่งนี้ก็เป็นกล้วยคือกันเสริมซอยต้นไม้มันก็อยู่นำกันครับมันเป็นระบบนิเวศมันอยู่นำกันกับบักพร้าวนี่มันก็งามดอกกูดอะจะท่วมพ้นหัวแล้ว เอา ตัวนี้ก็ไว้จะเก็บกินไว้จะตำแจ่วเพราะว่าได้ซื้อตลาดตะลี่เพิ่นทั้งที่กับบักลำไยบักสีดา กล้วยก็เสริมซอยเป็นห่มเงาของมัน แล้วก็บักทั่วครับโอ้บักทั่วสุดพุ่นแหละ ทั่วสุดพุ่นแหละทั้งพี่ก็ เป็นเดียวกันนะครับบักพร้าวก็เป็นแถวยาวไปนี่แหละ นี่ก็มื้อนี้ก็เป็นพืชผักครับตัวมื้อนี้ว่างๆนี่บ่แม่นว่างก็ซื้อได้นี่ยังสิลงบักพริกได้นี่เด้ นี่สิลงบักพริกนี่สิลงกำลังกาเบี้ยอยู่ทางในพุ่น นี่ตัวบักพริก นางลงมาท่วมหัวไปแล้วบักพริกมันไม่ธรรมดาเด้นี่เด้หมดกว้างเลย พุ่นแล้วความยาวก็ได้ เป็นไรพุ่นแล้วถ้าว่าความยาว40-50 เมตรบ่ขาดแล้ว มักลิ้นฟ้าลิ้นไม้มันนี่ก็ปลูกเมิดกูแนวแล้วว่าง่ายว่า บ่ให้ซื้อตลาดไป เป็นเผือกครับเป็นแปลงเผือก แปลงเผือกอะ และครับว่าท่านหลายๆดอกแปลงเผือกก็เพิ่งไป นั่นขอซื้อพันธุ์น้ำเข้าเจ้ามา ว่าที่ขยายหลังจากมันมีลูกมีเต้าก็ขยายไปเรื่อยๆปลูกไป ก็บ่ได้มันปลูกหลายดอกปลูกผู้แนวพ่อบ่ได้ซื้อเพิ่น พ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นนี่นะพ่อว่าอยากหยังก็ได้กิน มันเกี่ยวมื้อนี่อยู่นำมื้อนั้นก็อยากก็ขุดกิน แนวใดที่มันลดต้นทุนได้ก็เฮ็ดไป บ่ได้ซื้อเขาเจ้าเนาะ ไล่เฉลี่ยแล้วเดือนหนึงก็600-700ก็หักค่าไฟไปแล้วก็ หักค่าไฟไปแล้วก็100 200ก็เหลือ400 400เดือนหนึ่ง400ก็ พอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลา ครับพอซื้อน้ำปูน้ำปลาน้ำต้นนี้ก็เป็นต้นบักพร้าวครับบักพร้าวนี่เป็นบักพร้าวบ้านแพ้ว บ้านแพ้วครับบ้านแพ้วสมุทรสาครพุ่นละสั่งซื้อเพิ่นมา อันนี้มันเป็นพันธุ์น้ำหวานครับจริงๆแล้วผมปลูกอยู่3,000 3,000เป็น ข้าวพ่วงร้อยครับพ่วงร้อยแล้วก็บักพร้าวพันธุ์เตี้ยบ้านแพ้ว บักพร้าวน้ำหอมตัวนี้เป็นพันธุ์น้ำหวานครับมันจะมีอยู่3,000ตัวนี้โซนนี้มันจะเป็นก้านสีแดงๆนี่โซนนี้ผมจะเอาไว้ไปกุ้มไผ่กุ้มมันเป็นโซนไผ่โซนมันดอกแต่โซนที่มันเป็นบ้านแพ้วน้ำหอม มันจะอยู่โซนพุ่น แล้วก็บ้านแพ้วพ่วงร้อยก็อยู่โซนพุ่น ครับมันจะอยู่เป็นโซนอยู่ผมจะเฮ็ดเป็นโซนเป็นโซนไว้ นะ ถ้าที่ยับไปทางพุ่นก็จะเป็นไม้ป่าครับอันนี้ไม้ป่าหาระดับครับตัวนี้จะเป็นพวกพะยุง พวกพะยุงพวกยางหน้า พวกประดู่นั่นแหละที่ผมปลูกผมสิเน้นอยู่3อย่างนี้ กับพวกไม้เตี้ยบักเขือกะเพราที่พุ่นละที่เลาะอยู่ทางพุ่นละ พวกไม้กลางกับบักม่วงบักพร้าวที่ผมแนะนำมาก่อนนาแหละที่อยู่น้ำคลองใส่ไก่มื้อนั้นน่ะ พวกไม้กลาง พวกไม้ เตี้ยเลี่ยดินกับพวก ไม้เถากับบักบวบครับบักบวบก็เต็มหมดแล้วนะมื้อนี้ผมปลูกกันมันบ่ทันได้ใหญ่ครับตอนนี้ มันบ่ทันได้ใหญ่มันทันได้เกิดกำลังเกิดแล้วตัวนี้กำลังเป็นคืบ มันอยู่ในดินนี่แหละ อยู่ในดินเลี้ยงหมูเสริมครับ เลี้ยงหมูเสริมตัวนี้เป็นลูกของมันแม่พันธุ์ก็ซื้อมาปีนึงครับซื้อมาตัวละ800แม่พันธุ์ก็ได้
สายพันธุ์
เป็นพันธุ์ปลา เป็นหมูปลาครับ หมูปลานั่นแหละแต่ตัวนี้นะ ผมเอามาผสมคือปลาต่อปลาผสมกันแล้วตัวมันจะไม่ใหญ่ มันจะใหญ่ซ่าถ้าพอนี้ก็เลยพาบูล็อกมาพาเพื่อเขาจะได้จำหน่าย ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยที่มอบศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา ให้กับชาวบ้านห้วยกอกตำบลโพธิไพศาลอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร ได้ทำประโยชน์ได้เรียนรู้ได้ศึกษา สิ่งต่างๆ ขอขอบคุณครับ